มาแล้วมา มา มา
อ่ะนั่งลงหน่อยนั่งลงหน่อยเร็ว
สวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับก่อนครับก่อน
ครับก่อนเลย แสน
วิ่งตามแม่ ถือตะกร้าวิ่งตามแม่ ถือตะกร้าวิ่งตามแม่ ถือตะกร้าวิ่งตามแม่เลย
มาแสนนะ
มีเด็กถือตะกร้าวิ่งตามแม่แล้ว
มา มาแสนนะ มา มา
ครับเดี๋ยวลูก ดูน้องสิดูน้องสิ ดูค่ะแม่แม่เดี๋ยวมีเด็กถือตะกร้าวิ่งตามแม่อีก
มามา มามา
ห่างแม่ไม่ได้เลยน้องดาว
แสน มา
ก่อนก่อนพ่อก่อน
มา มา
พอก่อนร้อนกลับลง ไปแล้วไปแล้วใจน้อย มาทางนี้
มามา
มานี่มานี่ ชายน้อยจะไปจ่ายตลาดนะครับแม่แม่ หยอดตะกร้าได้นะครับ ชายน้อยจะพาแม่แม่ไปจ่ายตลาดครับผม
ถือนานๆนะ ถือนาน
รอด้วยรอด้วย หยุดก่อนพ่อรถอยู่นู่นน่ะ
ๆ เอา ปะ ปะเลยปะ ปะ
ไม่ยอมปล่อยตะกร้าด้วยนะ